อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้เราจะพาทุกคนมากินก๋วยจั๊บญวนที่อร่อยแบบไม่ง้อเครื่องปรุงพร้อมทั้งเมนูอีสานสูตรเด็ดจากอุดรให้ได้แซ่บใจฟูกันอีกด้วยและอีกหลายเมนูกับร้านก๋วยจั๊บญวนบังโต้ร้านจะอยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะครับบรรยากาศในร้านเนี่ยจะเป็นห้องแอร์นะครับนั่งกินได้แบบเย็นๆฉ่ำๆเลยมีความสะอาดสะอ้านน่าเข้าน่ากินมากๆเมนูที่ร้านก็จะเน้นขายอาหารอีสานรสแซ่บมีหลายเมนูน่าลองเลยครับผมใครที่มากับเดอะแก๊งหรือมากับครอบครัวเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละเมนูนี่ถ้าได้ลองกันทีนี่มีบันเทิงแน่นอนครับผมมาเดี๋ยวเราเปิดด้วยเมนูแรกที่หาทานได้ยากอย่างแหนมเนืองตัวแหนมเนืองนี้เขาจะจัดมาแบบเป็นเซตนะครับผมวิธีการทานก็คือนำตัวเส้นที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยไปจุ่มน้ำสักหนึ่งรอบและจัดการห่อเครื่องที่อยู่ในจานได้เลยกินเท่าไหนใส่เท่านั้นครับผมหลังจากนี้ก็ราดซอสสูตรพิเศษจากทางร้านนะครับเท่านี้ก็พร้อมหม่ำแล้วครับผมหรือจะจัดเป็นเมนูแซ่บสะดุ้งลิ้นอย่างตำหลวงพระบางเมนูนี้เป็นเมนูที่หาทานแบบฮาลาลยากมากครับคุณหอมปลาร้าและกะปิมากๆและเราก็มีกองทัพเสริมที่เราสั่งมาในวันนี้นะครับก็จะมีเมนูน้ำแกงอย่างแกงป่าเนื้อน้ำข้นๆนะครับต่อด้วยแกงเผ็ดเนื้อเนื้อนี่เปื่อยยุ่ยเลยทุกคนลาบไก่หอมเครื่องลาบและข้าวคั่วสุดๆต่อด้วยเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มเขาผัดมาแบบเยิ้มๆตามด้วยกุ้งทอดตามด้วยกุ้งผัดซอสมะขามร้อนๆบอกเลยว่าแค่เห็นเนี่ยก็อยากได้ข้าวสวยร้อนๆตามขึ้นมาทันทีนะครับและมีเมนูปลาทับทิมทอดน้ำปลาเนื้อปลาหวานฉ่ำทอดกรอบๆราดซีฟู้ดครบรสตามด้วยยำเห็ดเข็มทองทอดกรอบกรุบกรอบเมนูนี้ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนครับและมีผัดไทยกุ้งสดทางร้านผัดได้หอมกระทะสุดๆนะครับตัวเส้นนี่มีความเด้งและมาถึงเมนูยำครับยำเกาเหลากุ้งสดกุ้งเนื้อใสๆชิ้นโตๆหอมน้ำปลาร้านัวมากและตำซั่วสไตล์อีสานบ้านเฮาและที่เด็ดที่อร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือก๋วยจั๊บญวน signature ของทางร้านนี้อร่อยแบบไม่ง้อเครื่องปรุงตัวเส้นเนี่ยจะมีความเด้งนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องดื่มขายอีกด้วยสดชื่นทุกเมนูจริงๆใครที่อยากลองความแซ่บนัวทัวร์อีสานก็ต้องแวะมาลองที่ร้านก๋วยจั๊บญวนบังโต้เลี่ยงเมืองนนทบุรีร้านเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มหยุดทุกวันจันทร์นะครับจอดรถได้ริมถนนเลยครับผมหรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 หก เจ็ด แปด สี่ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปแซ่บกันที่ไหนต่อรอติดตามได้ที่ Facebook makan halal guide สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมครับ